พีรพัฒน์ ขมิ้นทอง บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด อดีตผลผลิตจากฉลามชลจูเนียร์ ก้าวสู่บทบาทจอมทัพตัวหลักทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดชุดบี โอ๊ต พีรพัฒน์ ขมิ้นทอง เด็กน้อยจากจังหวัดอุบลราชธานี สร้างชื่อตัวเองตั้งแต่อายุ 12 ปี สมัยเป็นเด็กฝึกหัดของชลบุรี เอฟซี จนคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม ทัวร์นาเมนต์ช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์คัพ 2014 ได้โอกาสสุดพิเศษไปฝึกที่เอเวอร์ตัน ทีมชั้นนำของอังกฤษเป็นเวลา 2 สัปดาห์ จากนั้นโอ๊ตได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนภัทรบพิตรและเซ็นเข้าสังกัดบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ก่อนจะมีชื่อติดทีมชาติไทยและมาแจ้งเกิดอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไทยรุ่น u16 ชิงแชมป์อาเซียนและเอเชียครั้งที่ผ่านมา ได้ฝากผลงานการตะบันประตูสุดงามไว้อีกด้วย แม้จะเป็นเด็กอายุน้อยในทีมชุดบีที่ลงเล่นศึกยูโรเค้กลีก แต่สามารถเอาชนะใจโค้ชหระ อิสระ ศรีทะโร กุนซือปราสาทสายฟ้าชุดเล็ก มักส่งเขาลงสนามเสมอและฝากผลงานยิง 1 ประตู จุดเด่นของพีรพัฒน์คงเป็นฝีเท้าไปกับบอลได้ดี การจ่ายบอลที่เฉียบขาด แถมยังเล่นได้ทั้งเพลย์เมคเกอร์ กองหน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตามระบบที่ทีมชุดใหญ่ใช้ แล้วน่าจะมีโอกาสไม่น้อยที่จะถูกขึ้นชุดใหญ่ภายในปีนี้
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ